ดีค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะ unpack ชุดชั้นในมือ2ซัมมิตที่ประมูลมาจากญี่ปุ่นนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อยากให้สมาชิกทุกคนเห็นด้วยทางนี้ค่ะ ทะเด ทั้งหมดนี้คือกี้ซักหมดแล้วนะคะ มีสีดำสีแดงอะไรลูกค้าคนไหนอยากได้ วันนี้ตอนช่วงเย็นเราจะขายเป็นราคาคือแบบว่าขายยกมัดแบบครึ่งโหลเลยนะคะ แล้วก็มีน้องสาวมาช่วยทำด้วยค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเพราะเวลาเราซักมาเสร็จแล้วเราก็จะมาวางเรียงแล้วก็เราจะมาติดป้ายค่ะ นี้ ไซส์เล็กก็มีค่ะ ไซส์เล็กก็มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ชอบอยู่ ดูดิ สวยๆคือผ้ามันใหม่มากเลยอะ เนี่ยตึบแน่นตึบเลย เดี๋ยว จะมีนางแบบมาใส่ให้ดูด้วยนะคะวันนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยลูกสาวมองเลยอุ้ยไม่ใช่หนูนะแม่ ไม่ใช่หนูนะแม่อะไรตัวนี้สวยไหมเออ เนี่ย ส่วนตัวกี้อ่ะ กี้ชอบใส่มือสอง เพราะว่าหนูเป็นคนงกค่ะ หนูไม่ค่อยใส่ของใหม่หรอกเพราะว่า ของใหม่มันก็ ของในบ้านก็เยอะอยู่นะแต่ว่าที่หนูชอบใช้มือสองก็เพราะว่าสภาพมันดีมากแล้วใช้ได้อีกนาน ใช้ได้อีกนาน มือสองอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นที่เราจะคัด ขายราคา10 ตัว 25,000 ค่ะ แต่เราจะเอาเกรด 90% มาทำถ้าใครสนใจบอกหนูนะคะ10 ตัวหนูขาย 25,000 หนูจะทำเลยแล้วก็เดี๋ยวทำแล้วก็วันนี้ เราจะเริ่มทยอยเอาสินค้าทั้งหมดเนี่ยมาเท ลดราคาให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวค่อยๆรีวิวแล้วจัดแล้วหนูจะทำเป็นเซตเป็นมัดเป็นมัดเป็นตั้งให้ค่ะค่ะรอนะคะสวัสดีค่ะ กางเกงซัมมิตเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้ากางเกงซัมมิตเดี๋ยวหนูจะหารุ่นยาวมาให้กับเทียบกับรุ่นสั้น เทียบให้เลยนี้ อ่ะ ทุกสีทุกรุ่นของซัมมิตเขาจะทำแบบนี้อันนี้ก็เป็นรุ่นสั้นอันนี้ก็เป็นรุ่นสั้น นี่รุ่นสั้น เห็นไหมคะแต่ มีหลายคนที่เราส่งกางเกงพอดีตัวไปให้แล้วใส่ไม่เป็นวันนี้เราไม่ถือว่าเราลามกอนาจารแต่เราอยากใส่ให้ดู เนาะ เพราะว่า ตัวเนี้ย นะคะไซส์อะไรเอ่ย ไซส์90นะคะเคล็ดลับในการใส่ทุกครั้งในการใส่กางเกงหนูจะบอกเลยลูกค้าจะบอกว่าตึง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  อย่างนี้ พี่ขออนุญาตนะ เวลาใส่เอาเท้ายัดลงไปธรรมดาธรรมดาแต่พอมาถึงตรงขาเราอะค่ะลูกค้า ไม่อนาจารเนาะกี้จะเปิดอย่างนี้แต่พอมาถึงตรงขาเราข้างหลังน่ะหนูอยากจะให้ดูตรงนี้ค่ะข้างหลังเนี่ยอย่าหุบขานะให้กางขาให้แหกเลยคือดึงให้มาถึงโคนตรงเนี้ยแล้วแหกมากๆแหกมากๆเพื่อให้มันพ้นก้นเราเนี่ยค่ะแหกมากๆค่ะ กล้องนี้ก็ไม่เห็นเราอีก แหกมากๆเนี่ย แหกเลยไม่ใช่กางอย่างนี้นะแหกเพื่อให้เห็นก้นเราเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแล้วเราก็ย่อลงไปนั่งย่ออย่างนี้ค่ะย่อเหมือนเราจะขี้เลยแล้วเราเอามือล้วงเราเนี่ยเพื่อให้มันพ้นก้นเราเนี่ยแล้วอย่าเพิ่งคืนตัวอย่าเพิ่งลุกนะแล้วก็ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนพอมาถึงท้องแล้วเราก็ค่อยอ้อมเราถึงจะใส่พอดีตัวอย่างเงี้ยเนี่ย เราถึงจะใส่พอดีตัวอย่างเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าโดยส่วนใหญ่จะชอบใส่หลวมเพราะอะไรไม่กล้าแหกกางเกงเพราะคิดว่ามันเป็นหลวงพ่อโต คิดว่ามันเป็นของแพงไม่กล้าแหกมันไม่ได้ แหกเลย ต้องแหกชุดต้องแหก ชุดต้องแหกค่ะมีใครอยากให้ใส่อะไรบอกเลยเดี๋ยวใส่ให้ดูเพราะฉะนั้นนี่คือกางเกงรุ่น semi girdle หา long girdle ให้หน่อยได้ไหมคะสีม่วงอยากเทียบให้ดูหรือ ลองตัวหนึ่งสั้นตัวหนึ่งแต่เป็นรุ่นสีเดียวกันคืออยากจะให้ลูกค้าเห็นว่ากางเกงทุกซัมมิตเนี่ย ทุกสีเขามีรุ่นสั้นรุ่นยาว อ่ะตัวนี้เจอละพี่กี้เจอละอ่ะอันนี้ก็ไซส์เดียวกัน90กับตัวนี้ พี่เห็นไหม คุณลูกค้าเห็นไหมคะ เนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่น สั้นรุ่นนี้เป็นรุ่นยาว รุ่นสั้นกับรุ่นยาวบริษัทซัมมิตขายเท่ากันค่ะ ชุดชั้นในซัมมิตไม่ว่าจะเป็นสีไหนเขาขายเท่ากันนะคะลูกค้าชุดชั้นในซัมมิตเขามีชื่อเรียกชุดชั้นในของเขาไม่ใช่ชื่อรุ่นอย่างเช่น สีนี้ ที่เป็นลายลูกไม้เหลือบขาว นี่นะคะ สีนี้ที่เป็นลายลูกไม้เหลือบขาวของเขาเนี่ย เขาเรียกว่า อีออนควีน กางเกงของเขา ลายลูกไม้ก็ไม่มีเทปนวดค่ะไม่มีเส้นขาวๆที่อยู่ในตัวกางเกงของเขาก็จะเป็นลายลูกไม้เหลือบขาว ชุดสีดำที่เป็นลายลูกไม้เหลือบขาวอะไรก็ตามที่เป็นลูกไม้ด่างๆขาวๆอยู่หน้าปก แคตตาล็อกของเขา คือพูดง่ายๆว่า ชุดตรงนี้ไหมคือพูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามที่เป็นลูกไม้เหลือบขาวเนี่ยไม่มีเทปนวดค่ะและเป็นรุ่นเดียวกันหมดเขาเรียกว่า cross support suit เห็นไหมคะพี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย ตัวนี้ เนี่ย พวกเนี้ย เป็นรุ่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ รุ่นนี้ ตัวนี้ ก็คือรุ่นของเขา ม่วงหนึ่ง เนี่ย พวกเนี้ยเรียกว่าพวกเหลือบขาวหมดเลย พวกนี้เรียกว่า อีออนเหลือบขาวหมดเลยเนี่ยเห็นนะคะ เห็นไหมคะ พวกเนี้ย คือพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวนี้สีส้ม ก็จะเป็น ลายด่างๆ ถ้าเป็นบ้านเขาบริษัทเขาจะเรียกลายลูกไม้เหลือบขาว พวกนี้ก็จะเป็นหลังสูงค่ะนะคะ หลังสูงนะคะ สีชมพู บ้านเขาบ้านเราจะเป็นสีชมพู สถานโลกันแบบนี้ก็จะเป็นหลังสูง แต่เมืองนอกเขาจะเป็นสีชมพูนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมืองนอกเขาจะทำสีชมพูนี้ เขาจะสถานโลกันของเขาแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องตกใจ เพราะฉะนั้นแบ่งเขตแบ่งโซนกันค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ โอเค เห็นเสื้อมันไหม เสื้ออยู่นี่ นี่ค่ะ ปึ๊บ มีไม้อีกอยู่เนาะน้องไม้ โอเค นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดของเขาค่ะพี่คุณลูกค้า นี่ก็จะเป็นชุดของเขาเลย เห็นไหมคะ อะไรก็ตามเป็นลูกไม้ด่างๆอยู่ข้างหน้า พวกนี้เขาเรียกว่ารุ่นหลังสูง รุ่นหลังสูงทุกรุ่น บางคนบอกว่าเอาหลังสูงแล้วเอาเทปนวดด้วย โน บริษัทเขาแยกค่ะ แล้วเขาตั้งชื่อ ชื่อแต่ละชื่อเป็นชื่อรุ่น เอ้ยเป็นชื่อของชุดไม่ใช่ชื่อรุ่น อันนี้กับอันนี้คือรุ่นเดียวกัน นะคะ พวกที่เป็นหลังสูงเป็นรุ่นเดียวกันเขาเรียกว่าอีออนหลังสูง เพราะฉะนั้นชื่อของเขาจะมีชื่อ อย่างตัวนี้ก็คือ Power Pink อันนี้ Eon Queen ก็คือรุ่นเดียวกันค่ะ ไม่ได้มีหลายรุ่น เพราะเขาทำราคาเดียว บริษัทซัมมิตเขาทำราคาเดียวไม่ต้องงง นะคะ อย่างตัวนี้ก็เป็น Eon เหมือนกัน แต่เป็น Eon หลังเว้าค่ะ ถ้าเป็นรุ่นหลังเว้าถึงจะมีเทปนวดค่ะลูกค้า นะคะ อีออนหลังเว้าหน้าตาเป็นจังไดนอ อีออนหลังเว้าเป็นอย่างนี้ค่ะลูกค้า นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูถอดสายก่อน ให้แขวนสวยๆ นี้ นี่ค่ะ อีออนหลังเว้าหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือ หลังเขาเว้าเอง เห็นไหมคะ มันจะมีสีนี้ สีนี้ มี3สีเท่านั้น สีนี้ สีนี้ แล้วก็สีดำค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีสีนี้ แล้วก็สีดำ ราคาตัวนี้ ตัวนี้ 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 เท่ากันไหม เท่ากันหมด ราคาเท่ากันหมด นะคะ เว้นแต่ว่าเป็นชุดมือสองถึงจะราคาถูกกว่า ชุดมือสองจะขายตามสภาพค่ะลูกค้าขา ถ้าสภาพถ้าเป็นกางเกงเขาก็จะมีเทปนวดด้วยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม แต่ถ้าเป็นอีออนที่เป็นเหลือบขาว อะไรที่มีเหลือบย้ำ ไม่มีเทปนวดค่ะ ไม่มี อะไรที่ไม่มีเหลือบ ไม่มีด่างๆ อันนี้เรียกว่าอีออนควีน อีออนไวโอเลต ในแคตตาล็อกเรียกว่าสีไวโอเลต อันนี้เรียกว่าสีควีนนะคะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นลูกค้าบางคนก็จะแบบ เอ้า ทำไมทำไม่เหมือนกัน ไม่ต้องตกใจนะคะ เขาทำอย่างนี้ของเขาเอง เขาก็ทำอย่างนี้แหละ เขาก็เป็นของเขาอย่างนี้แหละ สำเร็จเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นแต่ถามว่าสีไหนที่ขายดี ให้หนูใส่หนูไม่ค่อยใส่พวกอย่างนี้หรอกหนู เป็นคนชอบขี้อึดอัด หนูไม่ค่อยใส่หรอก เสื้อในของเขาก็จะเป็นเทปนวดค่ะ นี่ เทปนวดจ้า เทปนวดจ้า เสื้อในของเขา เราก็จะ อย่างนี้ นี่ค่ะ นี่เลย นี่เลย มีใครอยากถามอะไรถามนะ เพราะว่าชอบคุย ถ้าไม่มีใครถามหนูก็จะอยู่ของหนูอย่างนี้แหละนะคะ ถามราคาได้ค่ะ ชุดนี้ถ้าพี่ซื้อใหม่จะอยู่ที่ราคาเกือบ 50,000 น่ะ พวกเนี้ย ชุดเนี้ยถ้าพี่ซื้อใหม่ราคาเกือบ 50,000 หนูพูดเลย แต่ถ้าเป็นมือสองของเราจะราคาเบาเบา นะคะ มือสองของเราจะเริ่มต้นจากสภาพ 60-70% หนูขาย1,000 เดียว อย่าถามหนูอีกนะคะ มีลูกค้าถามหนูว่า มันใช้ได้อยู่เหรอ ถ้าใช้ไม่ได้หนูไม่จับนะคะ หนูขยะแขยง ของที่หนูเอามาต้องดีจริงๆนะคะ เพราะลูกค้าที่เข้ามาซื้อของในร้านหนูไม่มีคนธรรมดาเดินเล่นเลย มีแต่คนที่หาเรื่องเขาไม่ได้เลย มีแต่คนที่รังแกเขาไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ลูกค้าที่เดินเข้ามาซื้อของในร้านหนู มีแต่คนที่มีความรู้ ผู้หลักผู้ใหญ่ ดังนั้น หนูไม่กล้าเล่นค่ะ ดังนั้นสินค้าหนู จะคัดไว้รอเลยค่ะ ว่าของต้องดีจริงๆ เอาจริงๆว่ามันเป๊ะมันปังมาก อยากได้ไม้แขวนเสื้ออีกจังเลยน้องไม้จ๋า ใช่ ก็จะแขวนสีม่วงเยอะๆ เพราะว่าสีม่วงจะเป็นสีที่ลูกค้าบางท่านก็ชอบเยอะ อะไรอย่างนี้ ใช่ ก็คืออย่างนี้ค่ะ ทีนี้ตอนนี้นะคะ หนูจะไปทำโปรโมชั่นตัวละพันนะ กับตัวละ 2,000 คำว่าตัวละพันกับตัวละ 2,000 คือใครสนใจซื้อตัวละพันเนี่ย หนูก็จะอยู่ที่สภาพ 70% มีสีเนื้อ นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการสีตัวละ 2,000 มีไหม หนูก็มีขายให้ค่ะลูกค้ามาเลยค่ะ เข้ามาคุยกับหนูได้เลย หนูมีเป็นหอบเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย สีชมพูคนเดียว มีลูกค้าคนนี้คนเดียว สีชมพูคนเดียว ขอ 25 ชิ้นค่ะ นะคะ พี่หนิงค่ะ ส่งไป ประเทศอะไรไมค์ เมื่อเช้าออเดอร์ นิวซีแลนด์ค่ะ คนเดียวค่ะ แล้วก็เกรด 4,800 ให้พี่เขาอยู่ที่ 2,500 ค่ะ ก็คือมีแถมด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาตัวละพันมีไหม มี แต่ว่าตัวไม่สวยเขาไม่เอา นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบ คือ หนูจะบอกว่าชุดชั้นในซัมมิตเนี่ย การที่เราจะค้นแล้วได้ของมากองเป็นหอบเป็นหอบอย่างนี้นะคะ พี่ เป็นหอบเป็นหอบเป็นตู้อย่างนี้นะคะ เป็นตู้เป็นตู้อย่างนี้ แล้วเป็นตู้อย่างนี้นี่คือเสื้อในซัมมิตทั้งหมดนะ เป็นตันเป็นตันอย่างนี้นะพี่ มันไม่ได้เดินไปเก็บเอาเหมือนถังตามถังขยะนะ หันกล้องให้หน่อย มันไม่ได้เดินไปเก็บเอาเหมือนถังขยะ อันนี้ของใหม่หมดเลย ตู้นี้ของใหม่หมดเลยนะคะ มันไม่สามารถเดินไปเก็บเอาตามถังขยะได้นะคะ ถ้ากว่าจะเก็บเอาตามถังขยะได้นะ ฮามอยจะงอกก่อนแล้วเปิดร้านเขาไม่ได้ด้วยค่ะพี่ หนูจะบอกไว้ก่อน ของพวกนี้เราต้องประมูลมา และรับซื้อกับคนที่ไปต่อไม่ได้ ทางธุรกิจซัมมิตคือคนที่เลิกทำแล้ว เบื่อแล้วไม่อยากทำแล้ว ร้านหนูเป็นแค่ตัวกลางขายให้แค่นั้นเองค่ะพี่ นี่ค่ะ ก็นะคะ ก็คือ มีทุกไซส์ ราคา ยุติธรรม ราคาส่ง กางเกงก็มีทุกไซส์ค่ะ ของจะเยอะมาก ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะถาม ตัวละพันค่ะ ไม่ใหม่ตรงไหน ปลอมตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ ปลอมตรงไหนเอาปากกามาวงค่ะ ป้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ นะคะ หนูจะบอกว่ามีหลายคนพูดว่าสินค้าที่ขายตามอินเทอร์เน็ต ขายทางเพจ ทางไลฟ์สด ทาง YouTube หรือทาง Facebook เป็นของปลอม คนที่พูดนั้นน่ะ ต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วแม่ค้าน่ะเขาไม่กล้าขายของปลอมหรอกเพราะว่าธุรกิจของการค้าขายตอนนี้วงการมันแคบข่าวมันไว TikTok มันมีโหนกระแสมันมีไม่มีใครอยากทำร้ายตัวเองแบบนั้นเพราะฉะนั้นไม่มีใครขายของปลอมค่ะ รับประกันได้ด้วยเกียรติเลยนะคะ สบายใจได้เลยแล้วก็ลูกค้าท่านไหนต้องการซื้อสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่เราไม่รับเก็บเงินปลายทางค่ะเพราะว่าเราเคยโดนลูกค้าแกล้งมาแล้วว่าให้ส่งของไป2ชุดถึงเวลาไม่เอาเลยแกล้งเราเพราะเป็นคู่แข่งเราดังนั้นคนจะซื้อมาซื้อเลยค่ะหรือว่าถ้าจะซื้อจริงๆก็โอนเงินมาหรือว่าถ้าไม่อยากโอนเงินมาแล้วโดนเรา โกงมาที่ร้านได้เลยเรายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะมาทานกาแฟอร่อยๆหอมๆที่นี่ได้เลยมีใครมีคำถามอะไรไหมคะมีใครมีคำถามอยากถามอะไรไหมคะคุณนางฟ้าพี่สบายดีนะพี่สวยค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ นัชลิตาแม่ค้าสวยมาก สวยสู้นัชลิตาหรือเปล่าตัดผมยังรีบมา <laughs> ค่ะก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ย ถามมาได้ทักมาได้ชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะหากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์หลายคนเป็นข้าราชการหรือเป็นครูบาอาจารย์หรือเป็นคนที่อยากจะใช้ชุดไม่จำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินเลยใช้ให้ชอบก่อน ตัวกี้เองก็ใส่มือสองกี้ใส่มือสองทั้งบ้านเลยเพราะว่ากี้เสียดายตังค์ ไม่ต้องใส่มือสองใหม่แต่ว่าถ้าใครที่อยากได้ของใหม่หนูก็มีของใหม่ราคาพิเศษแล้วลดด้วยนะคะ มีคำถามอีกที่จะต้องตอบย้ำและตอบให้ลูกค้าฟังทุกท่านก็คือ ชุดลองหุ่นคือชุดอะไร นะคะลูกค้าถามว่าชุดลองหุ่นคือชุดอะไรเนี่ย ชุดลองหุ่นคือชุดอะไรชุดลองหุ่นเนี่ยมันเป็นชุดที่ใส่โชว์ใส่ในหุ่นเอาไว้ให้หุ่นใส่หรือเอาไว้แกะดูไม่ใช่มนุษย์ใส่คำว่าชุดมือสองสินค้ามือสองรถมือสองบ้านมือสองกระเป๋ามือสองสามีมือสองอุ๊ยไม่ใช่ <laughs> แก้วน้ำมือสองเสื้อมือสองพูดผิด <laughs> อุ้ยหลุดหลุดหลุดขอกินน้ำหน่อยคอแห้ง <laughs> ถามตัวเองค่ะก็คืออะไรก็ตามที่เป็นมือสองเนี่ยเราอย่าดัดจริตเลยพี่มันเป็นความจริงมือสองคือใช้แล้วลูกค้าบางท่านภาพสวยอยากได้ชุดหุ่นลองแค่หุ่นลองสะอาดสะอาดหนูมี แต่คำว่าหุ่นลองเนี่ยก็คือหุ่นลองราคาไม่ถูกนะเพราะว่าชุดหุ่นลองเนี่ย มันเป็นชุดแค่โดนแกะออกมาและมีไม่กี่ไซส์ดังนั้นเนี่ย มันจะต้นทุนมันก็ต้องแพงอยู่แล้วดังนั้นมันจะราคาต่างจาก 50% เนี่ยเพียงไม่กี่บาท เพราะฉะนั้นแต่ชุดมือสองเนี่ยมันจะดั้มลงมาหลายเท่าพี่คิดดูเอา น้องไมค์พี่กี้ขอเสื้อดำชุดใหม่กับสีแดงพี่กี้จะให้ลูกค้าดูว่าของใหม่กับของมือสองมันต่างกันยังไง ที่ยังไม่ได้แกะใส่เลยหนูจะให้ดูค่ะให้เห็นกับตาจะๆเลยว่า ยกมาเลยทั้งเซ็ตเลย อย่างเช่นนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างเช่นแบบนี้ของใหม่นะคะ ของใหม่ที่เป็นไซส์ 90 แล้วก็จะมัดรวมกันห้ามแกะห้ามรื้อ ไม่ให้เปิดห่อเปิดซีลเลย เพราะลูกค้าอย่าลืมนะคะว่าของแท้ ของใหม่ต้องไม่มีรอยแกะรอยเปิดแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าบริษัทเขาไม่ให้เปลี่ยนเลย ขายคืนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นทำไมคนถึงซื้อไปแล้วใส่แล้วไม่ประทับใจ ใส่แล้วเปลี่ยนคืนไม่ได้ เพราะว่าบางครั้งตัวแทนผู้ขายเขาก็รู้เท่าไม่ถึงการ อันนี้ก็ เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการของตัวแทน หรืออาจจะรู้เท่าถึงการแล้ว ก็คือให้ผู้ใส่เนี่ยแกะใส่เลย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรทำ เบื้องต้นทางร้านเราจะไม่ให้แกะใส่ ทางร้านเราจะให้ลองซะก่อนจนชอบ แล้วค่อยเอาตัวจริงขาย เพราะนั่นจะทำให้ไม่ทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายนะคะ นี่คือของใหม่พี่ดูสิ สีไม่ต่างกันเลย สีม่วง สีไม่ต่างกันเลยค่ะ ซึ่งตัวใหม่มันตกมือ 20,000 กว่าบาทนะพี่ ยังไม่ครบชุดนะ เสื้อซัมมิตชุดชั้นในซัมมิต1ชุดมี3ชิ้น ค่ะ อันนั้นแหละ Thank you yes ชุดซัมมิต1ชุดมี3ชิ้น ดังนั้น1ชุดมี3ชิ้นมีเสื้อใน ก็หมื่นกว่า กางเกงย้ำหมื่นกว่า กางเกงกับเสื้อในราคาเท่ากัน bodysuit 20,000 กว่า รวมกัน3ชิ้นน่ะ รุ่นธรรมดาน่ะ 40,000 กว่าแล้ว รุ่นพิเศษน่ะมัน 50,000 กว่าแล้ว ดังนั้นลูกค้าถามหนูว่าเสื้อในตัวเท่าไหร่ หนูจะตอบไปเลยว่า 6,800 ของใหม่เหรอ ลดหรือยัง <laughs> แสดงว่าคุณไม่รู้จัก เพราะว่าชุดชั้นในซัมมิตเนี่ย เสื้อในซัมมิตไม่มีตัวละพัน ถ้าเป็นของใหม่ไม่มีตัวละพัน เพียงแต่ว่าร้านเราเนี่ยเป็นสื่อกลางให้กับแม่ค้าหรือคนขายทุกคนเนี่ยเอามาขายในราคาถูก มาซื้อในราคาถูกเราถึงลด 50% ดังนั้นเมื่อเราบอกราคาหลักพันคือเขาลดแล้วค่ะ ลดแล้วแน่นอนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกัน bodysuit ของเขาก็เหมือนกัน bodysuit เนี่ยตัวหนึ่ง 20,000 กว่าบาท ลดแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือ 11,000 ที่ อันเดียวกันเลย สีไม่ต่างกันเลย ฮะ สีไม่ต่างกันเลย ค่ะ ใช่ สีไม่ต่างกันเลยค่ะ เนี่ย สีไม่ต่างกันเลย หรือเทปนวด สีไม่ต่างกันเลยค่ะ นี่ค่ะ สีไม่ต่างกันเลย นี่ค่ะ สีไม่ต่างกันเลย หลุด ประมาณนี้ค่ะ สีไม่ต่างกันเลย พวกนี้จะเป็น ชุดมือสอง ดังนั้นถ้าลูกค้าคนไหนยังไม่มั่นใจ และยังไม่รู้ว่าตัวเองใส่แล้วจะชอบไหม หนูแนะนำว่าให้ซื้อมือสองก่อน แต่หากลูกค้าคนไหนที่มีงบเหลืออยู่แล้ว ซื้อของใหม่หนูก็ลด 50% ค่ะ นะคะ แค่นั้นเอง ถ้ามีใครอยากมีคำถามอะไรก็ถามหนูมาได้เลยนะคะ ถามมาได้เลย วันนี้หนูต้องขอจบไลฟ์ก่อนแล้วล่ะค่ะ หนูจะมี Q&A แล้วเปิดไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆ ให้ข้อมูลอย่างนี้ พยายามทำให้ได้ทุกๆวันค่ะ ยังไงขอบคุณด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ แล้วก็ love กดแชร์ค่ะ ถ้าข้อความนี้เป็นประโยชน์ ข้อมูลเป็นประโยชน์แก่พี่ๆน้องๆ ที่จะเอาไปประกอบในการตัดสินใจซื้อชุดก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนให้เขารู้ว่าชุดเนี่ยมีชุดมือสอง มีชุดเอาไปใส่ลองก่อน ลองให้ชอบก่อนแล้วค่อยซื้อชุดใหม่นะคะ ติดต่อร้านเรามาได้ ร้านเราร้านกีกี้บูติกอยู่ติดกันกับห้างเซียร์รังสิตไม่ได้อยู่ในห้างเซียร์รังสิตนะคะ อยู่ซอยพหลโยธิน 72 เปิดทุกวันไม่ได้เปิดเช้าค่ะ เปิดสายค่ะ 11 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะ พบแต่ความสุข พบแต่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ